ครับตอนนี้ครับหนองบัวน้อยฟิชชิ่ง มาเทศป่า เพื่อเตรียมความพร้อม ที่สิเปิด ห้าหมื่นสองหัวโอเพน วันที่สี่ สิงหาสีฮอดนี่ครับ ครับ เอาสิเทศป่าแล้วไปเอาออก อ่าวิดีโอให้พี่น้อง เบิ่งครับ ครับเอาเบ็ดมาสองคันครับ โอ้ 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 นี่ครับตีปั๊บก็ได้อ่านโลดแล้วครับหนองบัวน้อยฟิชชิ่ง เอาไหมเอ๊ะวัด วัดเลย มันคือกัน ออกซ้ายไป
เล็กเล็ก
โอ้ เอาซ้ายล่าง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 นี่กัน
เอาปมาพี่มาพี่มามามาเอาขานี้ลูกเอาขาสอดเอาขาสอดเส้นนี้ลูก เอาขาสอดเส้นนี้ สอดที่
ไปได้นอกบันเนาะ
มานั่งมันนี้มานั่งมันนี้ ขาสอดใส่
เอาผมมาไปใกล้ๆเลย
สองทาง
มารอดรอดรอดแล้วพี่
เอา
โอ้
ไป
โอ้
จ้าจ้าดีไปใช้ไปใช้มา เดินมานะ
โอ้
เนี่ย
ไปไว้ไว้
เอา
โอ้
ทางนี้คือว่าอืม
โอ้
ลงมาอย่าง
นี่ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับแมทโอเพนแมทโอเพน โอ้ ครับตีปั๊บ ดึงปุ๊บเลยครับหนองบัวน้อยฟิชชิ่ง มือวันที่สี่ ครับ หาหมื่นสองหัว
เออ
คันละ
ไปไป
คันละคันละพันบาทครับ พันพันบาทสมัครเที่เดียวได้รุ่นวัตถุรางวัลนะครับ
เบิ่งใส่ปลาปลาใส่สาม
ปลาติ ปลาตัวนี้ใส่สามครับโอ้ ปลางามปลางาม เอง
ขาด
เลิกดิ
ปลาคาปากเลย
เอาตัวนั้นขึ้นมา เอาเอาไว้ก่อนเด็ก วางพี่ไว้พี่มาพอสิอัดก็ได้ เอาตะกร้อมันคือเป็นอย่างที่ เฮ้ย ตะกร้อมันก็เป็นอะไรพี่ โอ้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  เฮ้ยตะกร้อไหม
พ่อยาเบียด
สบายปอก
ยาเบียดมันหายใจ
ป่าชั่วโมงท่องตัวนี้ ป่าชั่วโมงท่อง เอาเอา มาหนองบัวน้อยฟิชชิ่งได้อัดทุกคนแล้วครับ ได้รุ่นทุกคน ครับ ห้าหมื่นสองหัว บ่จำกัดขั้นครับมาหน่อยมาหลายเปิดคือเก่า ฝนตกแดดออกฟ้าห้อง บ่เกี่ยวครับ
นี่ผม
หนองบัวน้อยฟิชชิ่งเปิดแน่นอน ตัวนี้ก็ประมาณสองโลเนาะ
โล
สองสองโล
สองโลกว่า
สองโลกว่านี่เอาผู้ใดเที่ยวมาอีกแล้วน้องบา ครับพี่น้องผู้ใด บ่ทันมีหมองไปครับ ตกปลาพิษณุโลก ฮัลโหลครับ
ตรงนี้ครับ
พ่อไป
เอ่อสามแยกไหนครับ
พี่ต้นปลาสวายนะครับ
ไป
มามาครับ
โอ้มามา ตอนไอตอนนี้ผมเทสปลาอยู่ครับเทสปลากำลังเทสปลาพอดี ตอนนี้อยู่อยู่ไหนอยู่มามา
แอบ
โอ้
อาปลา
อ๋อออกจากขอนแก่นมาก็เลี้ยวซ้ายแหละครับ ครับมา ไม่ไม่ไม่เจออะไรเลยครับมาเจอโลตัสก็ใช่เลยแหละครับ ครับครับเดี๋ยว โอ้ยพอพอเทสมันก็เข้าเลยแหละครับ มันก็ปีดปีดเหมือนเดิมแหละครับ สวาย <laughs> นี่สวายครับนี่ เออ เอาไม่มาท้ายนี่ก็ได้ อ่าสวายครับนี่ นี่นี่ผมกำลังโชว์อยู่นี่ อ่า ครับ ไซส์ผมว่า ไซส์สามโลไซส์ห้าหมื่นเลยแหละครับนี่ ครับนี่ ครับ โอเคครับได้ได้ครับขอบคุณมากครับ อ่า
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอเคครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อยลงนี่นี่เดี๋ยวถ่ายดูถ่ายวิดีโอเดี๋ยวผมก็จะเอาลงนี่ที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่
ถ่ายวิดีโอสดๆ